สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกทักษะ 1.1.3 กไก่กันค่ะ ไปดูข้อ 1 เลยเนาะ ข้อ 1 จงเขียน4พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี 800 เป็นพจน์แรก และเศษ1ส่วน2เป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีหมึกก่อน พจน์แรกก็คือ a1 เท่ากับ 800 ถูกไหมคะ อัตราส่วนร่วมคือ r เท่ากับเศษ1ส่วน2ถูกไหมคะ หา4พจน์แรกถูกไหมคะ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเราจะได้ d dog เอาไปบวกถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นเรขาคณิตพจน์ที่2เกิดจากพจน์ที่1คูณกับ r พจน์ที่1คือ800ค่ะ คูณ r เป็นเศษ1ส่วน2ได้400ต่อไปพจน์ที่3ค่ะ พจน์ที่3คือ a 2คูณกับ r a 2คือ400นะคะ เดี๋ยวนะ a 2คือ400นะคะ400คูณกับ r เศษ1ส่วน2ได้200ต่อไป a 3แล้วก็ a 4ถูกไหมคะ a 4ก็คือ a 3คูณกับ r a 3คือ200ค่ะ คูณเศษ1ส่วน2ก็ได้100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแล้วค่ะ4พจน์แรกนะคะ4พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตนี้คือ เขียนข้างล่างแล้วกันเนาะพจน์ที่1คือ800พจน์ที่2คือ400พจน์ที่3คือ200และพจน์ที่4คือ100นะคะ นักเรียนเวลาใครทำการบ้านส่งมาแล้วเครื่องนะคะเขาบอกว่าผิดมันอาจจะเกิดจาก1นักเรียนเว้นวรรคนะคะหรือนักเรียนแทนที่นักเรียนจะใส่เครื่องหมายลูกน้ำเนี่ยค่ะนักเรียนกลายเป็นอะไรคะจุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผิดนักเรียนสามารถเข้าไปแก้เขียนใหม่ได้นะคะครูไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะคะนักเรียนไปทำจนนักเรียนได้คะแนนเต็มก็ได้นะแสดงว่านักเรียนก็มีความพยายามถูกไหมคะพยายามแก้ไขในจุดที่ตัวเองเป็นไงคะผิดพลาดคะแนนของการบ้านเป็นแค่ทดสอบว่าเราทำได้นะคะเข้าใจไหมแค่นั้นเองนะคะนักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะมาดูข้อ2ค่ะข้อ2ต่อเลยนะคะข้อ2บอกว่าจงเขียน3พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี-1เป็นพจน์แรกและนะคะ-3เป็นอัตราส่วนร่วม3พจน์แรกใช่ไหมคะเพราะนั้นเอา a 2คือ a 1คูณ r a 1คือ-1คูณกับ3นะคะได้-3ค่ะต่อไป a 3คือ a 2คูณกับ r a 3โทษค่ะ a 2คือ-3 r เป็น-3นะคะ เดี๋ยวนะ ข้อ 1 r เป็นลบ3ใช่ไหม ครูใส่เครื่องหมาย ผิดนะคะ โอเค แก้ไขสักนิดนึง นะคะ ได้เลยคะลบ9นะคะ เพราะฉะนั้นตอบเลย3พจน์แรกนะคะ ของลำดับ เรขาคณิต นี้คือ พจน์ที่1เป็นลบ1พจน์ที่2เป็น3และพจน์ที่3เป็นลบ9นักเรียนเวลานักเรียนเขียนตอบอะค่ะพิมพ์ตอบใน นะคะในข้อคำถามนะคะ ใน Google Form ที่ครูให้ไปอะค่ะนักเรียนต้องดูอ่านคำอธิบายด้วยนะคะว่าครูให้นักเรียนเขียนเฉพาะตัวเลขบางคนเขียนคำบรรยายมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ถูกเนาะเพราะฉะนั้นคราวหน้าลองแก้ไขด้วยนะคะพยายามอ่านคำชี้แจงด้วยนะคะเด็กๆเพราะว่าเวลานักเรียนไปสอบที่อื่นนะคะมันจำเป็นนะในเรื่องของคำชี้แจงในการเขียนคำตอบนะคะ ถัดไปค่ะดูข้อ3เลย ข้อ3จงเขียน3พจน์ถัดไปของลำดับเรขาคณิต เราได้รับพจน์ที่1คือตัวที่1คือ1นะคะ ลำดับถัดไปเรขาคณิตก็คือเราดู r ถูกไหมคะอัตราส่วนร่วมเอาพจน์ที่2หารด้วยพจน์ที่1หรือนักเรียนจะเอาพจน์ที่3หารพจน์ที่2ก็ได้หรือพจน์ที่4หารพจน์ที่3ก็ได้ค่ะจะมีค่าเท่ากันหมดเลยคือ3นะคะหาพจน์ถัดไปใช่ไหมคะ1ตัวนี้คือพจน์ที่1 3คือพจน์ที่2 9คือพจน์ที่3ตัวนี้คือพจน์ที่4ต่อไปนะคะเราจะหาพจน์ที่5ถูกไหมคะเราได้แล้วว่าพจน์ที่4คือ27เพราะฉะนั้นพจน์ที่5ก็คือ a4 คูณกับ r นะคะ a4 คือ27คูณกับ3นะคะ27คูณกับ3ได้81ต่อไป a6 a6 คือ a5 คูณกับ r a5 ก็คือ81คูณกับ3ได้243นะคะอันนี้4ใช่ไหม5 6 7พจน์ถึงพจน์ที่7 a6 คูณกับ r a6 ก็คือ2 4 3คูณกับ3ได้729นะคะ เพราะฉะนั้น3พจน์ถัดไปนะคะ เขียนผิดแป๊บหนึ่งนะคะ3พจน์ถัดไป ขอเขียนย่อๆเลยเนาะ นี้คือครูให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบใช่ไหมคะ3พจน์ถัดไปก็คือ81 243และ729นะคะแต่ถ้านักเรียนบอกอาจารย์หนูใช้สูตรทั่วไปได้ไหมคะได้ค่ะนักเรียนถ้านักเรียนใช้สูตรทั่วไปครูขอเปลี่ยนสีหมึกเป็นสีแดงเนาะถ้านักเรียนใช้สูตรทั่วไปค่ะครูเขียนตรงนี้นะคะสูตรทั่วไปนักเรียนจะเป็น an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1เพราะฉะนั้นพจน์ที่5นักเรียนก็จะได้ a1 ก็คือ1ถูกไหมคะ r คือ3ยกกำลังอะไรคะ n ลบ1 5ลบ1เหลือ4 3กำลัง4ก็ได้81เห็นไหมคะต่อไป a6 a6 ก็คือ a1 ก็คือ1คือ3ยกกำลัง5ลบ1ไอ้โทษค่ะ6ลบ1ได้5 3กำลัง5ก็ได้243นะคะตัวนี้ก็ได้81 a7 นักเรียนก็จะได้ a1 ก็คือ1นะคะ3 7ลบ1เหลือ6 3กำลัง6ก็ได้729นะคะ ในข้อนี้มัน a1 มันเป็น1พอดีอะค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนเลขชี้กำลังยกเนาะ ถัดไปเลยนะคะข้อที่4ค่ะข้อที่4จงหาพจน์ที่6ของลำดับเรขาคณิตมาแล้วค่ะข้อที่4นะ ข้อที่4จงหาพจน์ที่6ก่อนอื่นเรารู้ว่า a1 เท่ากับ3ส่วน200ไหมคะ และ r ของเราก็คือพจน์ที่2หารพจน์ที่1ค่ะ ก็ได้เป็น3ส่วน100นะคะ อ้าวข้างล่างสลับเศษส่วนเนาะก็ได้อะไรเนี่ย r เป็น2นะคะหาพจน์ที่6จากนะคะพจน์ทั่วไป an เท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1พจน์ที่6ก็คือ a1 ก็คือ3ส่วน200ค่ะ r คือ2ยกกำลัง n ลบ1ก็ได้3ส่วน200คูณกับ2กำลัง5นะคะ2กำลัง5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ32นะคะ Kru Kan นักเรียนจะตอบเป็นเศษส่วนก็ได้แต่ข้อนี้ครูให้นักเรียนตอบไปเลยคะ ทศนิยมเหรอถ้าเป็นเศษส่วนมันพิมพ์ยากใช่ไหมคะ ไปถ้าเป็นทศนิยมมันจะได้ 0.48 ค่ะ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนนักเรียนเอาอะไรตัดคะเนี่ย2ตัดตรงนี้ได้100เนาะ ขอเปลี่ยนสีก่อนเนาะ นะคะ2ตัด100 2ตัดอันนี้ได้16 2ตัดอันนี้ได้50 2ตัดอันนี้ได้8 2ตัดอันนี้ได้25 2ตัดอันนี้ได้4ก็ได้เท่าไหร่คะเนี่ย12ส่วน25นะคะ โอเค ขอเปลี่ยนเป็นสี ดำนะคะ ตอบเลย พจน์ที่6ของลำดับนี้นะคะ คือ 0.48 หรือนักเรียนจะตอบ12ส่วน25ก็ได้ค่ะ แต่ ใน คำตอบนี่คะ Google Form เขียน12ส่วน25ครูให้นักเรียนตอบเป็นทศนิยมเนาะ เราก็ตอบเป็นเลยคะทศนิยมนะคะโอเคถัดไปค่ะ ข้อที่5นะคะข้อที่5จงพิจารณาลำดับลบ7ลบ14ลบ28ลบ56เป็นลำดับเลขคณิตหรือเรขาคณิต นะคะถ้าเป็นเลขคณิตมันจะต้องมี d เท่ากันหมดเลยถ้าเป็นเรขาคณิตมันเป็นอัตราส่วนร่วมมันจะต้องหารเหมือนกันหมดเลยเราลองมาดูนะคะ ถ้าเป็น d เราจะได้ พจน์ที่อะไรคะ พจน์ที่2ลบกับพจน์ที่1หรือพจน์ที่3ลบกับลบพจน์ที่2ผลปรากฏได้อะไรคะเนี่ยตรงนี้ได้ ลบ7เห็นไหมคะตรงนี้ได้9เนาะ14เท่ากันไหมคะมันไม่เท่ากันมันเป็นเท็จเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นอะไรคะ มันไม่เป็น ลำดับเลขคณิตอะค่ะ ต่อไปเราลองมา test R ก็ได้นะคะ test R เอาพจน์ที่2ค่ะหารด้วยพจน์ที่1เพราะฉะนั้นมันจะต้องเท่ากับพจน์ที่3ค่ะหารด้วยพจน์ที่2อ้าว มันได้อะไรคะเนี่ย มันได้ ครูเขียนอะไรเนี่ย พจน์ที่3มันเป็นลบ28เด็กๆครูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ เกแล้วเกเลย โอเค ใช่ไหมคะ ลบ28บวก14มันได้ มันได้ลบ14ตัวนี้ได้อะไรเนี่ยลบ28หาร ได้2หารได้2นะคะมันจะได้2แล้วมันก็จะได้2เนาะ โอเคเป็นอะไรคะเป็นจริงอ่ะนั้นแสดงว่าข้อนี้เป็นอะไรคะ อันนี้มันเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นลำดับอะไรคะ เป็นลำดับ เลขาคณิต นะคะข้อนี้ ตอบดังนั้นนะคะ ลำดับนี้ เป็นลำดับ เลขาคณิต โอเค ถัดไปข้อ6ค่ะ จงพิจารณาลำดับนี้เป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิต นะคะ นักเรียนว่าเป็นเลขหรือเลขา เราลองเทสก่อนเนาะดี ลำดับที่2ลบกับ พจน์ที่2ลบกับพจน์ที่1มันจะต้องเท่ากับพจน์ที่3ลบกับ ลบพจน์ที่2ตัวนี้ได้2ตัวนี้ได้2อ้าวมันเป็นจริงนี่ นะคะเพราะฉะนั้นตอบเลย ลำดับนี้นะคะ เป็น ลำดับอะไรคะ เลขคณิต แต่ถ้านักเรียนบอกว่าอาจารย์หนูไม่มั่นใจมันอาจจะเป็นเลขาก็ได้ ถ้ามันเป็นเลขานะคะนักเรียนครูขอใช้สีแดงเทสนะ ถ้าเป็นเลขานักเรียนจะต้อง เอาพจน์ที่2อะค่ะหารด้วยพจน์ที่1มันจะต้องเท่ากับพจน์ที่3หารด้วยพจน์ที่2ตัวนี้มันได้อะไรคะเนี่ย5ส่วน6ตัวนี้ได้4ส่วน5มันเท่ากันไหมคะมันไม่เท่ากันนะมันเป็นเท็จนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นเลขานะคะ มันไม่เป็นลำดับเลขาค่ะ นะคะพอจะมองออกแล้วเนาะ ไปข้อที่7ค่ะ เขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือเลขาคณิตอ้าวลอง เทสดู นะคะ ข้อที่7ครูลองดีแล้วกันดีมันง่ายดีอ่ะ2ลบ3ส่วน2มันต้องเท่ากับ5ส่วน2ลบ2อันนี้ก็ได้เป็น4ส่วน2ถูกไหมคะทำให้ส่วนมันเท่ากัน ลบได้1ส่วน2ตัวนี้5ส่วน2 2ตัวนี้แปลงร่างก็เป็น4ส่วน2ลบแล้วได้1ส่วน2เท่ากันเพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะว่าเป็นลำดับอะไรคะ เลขคณิตขอตอบย่อๆแล้วนะคะโอเค เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ เขียนใหม่เขียนใหม่ เดี๋ยวมอง ตอบเพราะฉะนั้นลำดับนี้ เป็น ลำดับ ครูไปเผลอโดน ลำดับนี้เป็น ลำดับ เลขคณิต นักเรียนลองใช้ r ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ r มันจะไม่เท่ากันนะคะ ข้อนี้เนาะ ถัดไปเลยนะคะ ถัดไปข้อ 8 ค่ะ จงพิจารณาลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือเลขาคณิตนะคะ ครูลองให้เป็น d สิ6ลบ4มันต้องเท่ากับ9ลบ6นะคะ9ลบ6 6ลบ4เหลือ2 9ลบ6เหลือ3มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ ไม่เป็นอะไรคะ ไม่เป็นลำดับ เลขคณิตค่ะ เมื่อไม่เป็นลำดับเลขคณิตลองดูซิว่าเป็น r ไหมมี r ไหม มี r ก็คือต้องเอาพจน์ที่2หารด้วยพจน์ที่1มันจะต้องเท่ากับพจน์ที่3หารด้วยพจน์ที่2ตรงนี้เอา2ตัดได้3ส่วน2เอา3ตัดได้3ส่วน2เพราะฉะนั้นมันเท่ากันตอบเลยค่ะลำดับนี้เป็นไงคะ ลำดับนี้ เป็น ลำดับ เลขาคณิตนะคะข้อ6โอเคนะ ถัดไปค่ะ ข้อ9นะคะข้อ9จงพิจารณา ว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือเลขาคณิตมาลุยเลย ลองดูดีก็ได้ดีเท่ากับ26ลบ11มันต้องเท่ากับ41ลบ26ตัวนี้ได้15ตัวนี้ได้5เอ้าได้15นะคะเพราะฉะนั้น มันเป็นจริงนี่เนาะได้แล้วเพราะฉะนั้นตอบเลย ลำดับนี้นะคะ เป็น ลำดับ เลขคณิตนะคะ ถัดไปข้อที่10ค่ะ เขาบอกว่าจงพิจารณาลำดับนี้เป็นเลขหรือเลขาคณิต เหมือนกันเหมือนเดิมครูเอาอะไรนะครูเอาดีพอดีมันลบกันง่ายดีค่ะ มันต้องเท่ากับ64ลบ16ได้12 8 48ใช่ไหม50โอ้40 50มันเป็นยังไงคะมันไม่เท่ากันนะคะมันเป็นเท็จน่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไงคะไม่เป็นตอบเลยนะไม่เป็น ลำดับ เลขคณิตอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรคะ ลำดับนี้ เอ๊ะ เมื่อเป็นเลขคณิตเราต้องเทสก่อนสิเนาะ จะมาสรุปได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมคะ มันไม่เป็น เมื่อมันไม่เป็นแล้วก็ต้องสรุป ต้องดูก่อนสิ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็ได้อะ ใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ ถ้าเป็น R R ก็คือพจน์ที่2หารพจน์ที่1ต้องเท่ากับพจน์ที่3หารพจน์ที่2ครูเอา4ตัด 4 1 4 4 6 24อ้าว มันเท่ากับ4เท่ากันเลย นะคะ4เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นลำดับนี้เป็นไงคะ อ้าว ลำดับนี้ เป็น ลำดับอะไรเนี่ย มันทำให้ R เท่ากันก็ต้องเป็นเลขาคณิต เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะในการดูว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือเลขาคณิต ไม่ยากเลยเนาะ ดูแค่อะไรคะ ค่า R กับค่า D dog นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ